ครับตอนนี้ก็ มาถึงขั้นตอนนะครับ เมื่อวานก็สอนไปเรื่องของออกถนนใหญ่อะไรสอนมาหมดแล้ว นะครับ ตอนนี้ผู้ขับขี่กำลังฝึกการถอยหลังเข้าจอดนะครับ ถอยหลังเข้าจอดแบบนี่เป็นรอบสองที่ฝึกนะครับ ก็เพี้ยนนะครับช่องไฟมันกว้างไปแต่อยู่ที่เขาเองนะครับ ผมฝึกให้หมดเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เหลือแต่ว่ามาดูว่าการที่จะมาปรับการใช้งานเนี่ย ผู้ขับขี่เนี่ยมีความสามารถในการใช้พวงมาลัยนะครับ พื้นฐานเป็นยังไงบ้างนี่แหละนะครับ สิ่งที่เราเรียนรู้ไปเมื่อวานเนี่ยนะครับ มาใช้งานได้ประมาณไหน นี่นะครับ จากคนที่ขับรถไม่เป็นมาก่อนนะครับ มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง นี่คือสอนทฤษฎีในการที่จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็เอาไปสอบด้วยนะครับผม ถ้าสนใจเรียนนะครับ โทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับ โทรเลยนะครับ อย่าไปคิดมากนะครับ ถ้าคิดจะเรียนนะครับผม อยู่จังหวัดอะไรนะครับ อยู่จังหวัดไหนก็มาคุยกันได้ ถ้าถ้าไม่ไกลเกินสามร้อยกิโลนะครับ ก็ยัง รับสอนอยู่นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เมื่อวานเราดูพื้นฐานน้องป๊อป ตอนนี้เรามาดูว่าไม่ใช่พื้นฐานแล้วนะครับ มันเป็นเรื่องของโหมดของความคิดนะครับ ใช้ความคิด ที่จะต้องใช้ในการสอบนะครับ ตอนนี้ตอนสอบนะครับ กรรมการก็คือให้ผ่านนะครับ ขอให้เป็นขนาน แต่เราจะฝึกให้ดีกว่านี้นะครับ ก็คือว่าด้านนี้จะต้องไม่ไม่กว้างเกินไปนะครับ แต่ตอนนี้กรรมการเอาแค่ขอให้มันผ่านในช่องจอดนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาฝึกให้น้องฝึกในการให้มันชิดมาฝั่งนี้บ้างนะครับ อ้าวอ้าวชนชนนั่นแหละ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 มัวแต่มองอะไรก็ไม่รู้
ผมก็นึกว่ามันจะต้องเดิน
ป๊อป ฝั่งนี้มัน แคบไป
ครับ
โยกเข้าไปข้างหน้าชิดซ้ายหน่อย อันนี้อันนี้ใช้ชีวิตประจำวันนะไม่ใช่ไม่ใช่เอาแค่ผ่านนะเอาให้มันดีที่สุด แค่ช่องไฟตรงนี้ให้มันกว้างอ่ะไปเรื่อยๆโยกไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะชิดซ้ายได้ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับผมก็ แล้วแต่พื้นฐานของแต่ละคนนะครับบางทีผมก็ไม่ได้อยู่ในรถเพราะว่าพื้นฐานดีนะครับผมก็ไม่ต้องไปพูดมากนะครับก็ดูกันไปทั่วประเทศพร้อมกันทั่วโลกนะครับในการที่ผู้ขับขี่นั้นมีพื้นฐานนะครับจากการที่สอนมาเมื่อวานนี้นะครับ สอนไปทุกอย่างแล้วนะครับถนนยงถนนใหญ่อะไรออกไปข้างใน ออกไปแล้วก็สอนครบห้าเกียร์ไปเรียบร้อยนะครับเกียร์กระปุกนะครับ นี่วันนี้เป็นวันทบทวนแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นนะครับผม นี่กำลังอยู่ในโหมดแก้ไขนะครับเพราะว่าเราให้โจทย์ที่ดีที่สุดนะครับไม่แค่ว่าเอาแค่ผ่านนะครับอ่านั่นแหละ นั่นแหละดีมาก ทำให้มันแคบฝั่งซ้ายนะครับพอประมาณนะครับระยะที่เราจอดจริงนะครับผม ที่จริงก็ผ่านตั้งแต่ตอนจอดตั้งแต่ทีแรกนะครับแต่ว่าอยากฝึกให้ ได้หลายๆแบบนะครับผม